โอเคคราวนี้เดี๋ยวลองดู ถ้าเราให้ความร้อนมันนะครับ ให้ความร้อน ดูเข็มไว้นะครับ ตอนนี้ เราจับก็คือ เหมือนจะให้ความร้อนมัน ครับเรารอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือผมเอาไปแช่ช่องฟรีซมานะครับก็ยังเย็นอยู่นะครับ คราวนี้ จะลองเอามือจับเพื่อที่จะ ให้ความร้อนระบายความเย็นออกของมันออกนะครับดู จากการที่มันต่อกันอยู่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ครับผมนี่ครับตัดเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมครับก็คือเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงแต๊กนะครับก็คือถ้า ตัวนี้นะครับ default ทำ default อะไรอะ <laughs> ใบเมทอนตัวเนี้ย เอาเลยเรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกเลย ฮะตัวนี้มันจะทำงานสวนทางกับ ที่อยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดให้ความร้อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ